สวัสดีกันยามเย็นๆทุกคนครับผม วันนี้มาตอนเย็นนะครับ เย็นวันนี้ วันพฤหัสบดีครับที่ 9 ธันวาคม 2564 ครับ กลับมาจากโรงเรียนกลับมาจากทำงานครับ ก็ได้เดินดูสวน พื้นที่รอบๆครับ หลังจากที่ ขุดคลองไส้ไก่แล้วก็ระบบน้ำตามที่เห็นนะครับ เป็นการให้ระบบโซลาร์เซลล์และให้มันไหลเป็นคลอง ไหลให้ความชุ่มชื้นทั่วสวนครับ น้ำก็ยังคงไหลอยู่นะครับ น้ำก็ยังคงไหลซึมไปเรื่อยๆทางด้านนี้ ยังคงไหลอยู่นะครับ ซึมๆอยู่ ซึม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 ไหลมานู่นครับ น้ำที่ให้ก็อยู่ด้านนู้นครับ ก็จะเห็นนะครับว่าถ้าในกรณีที่ระบบน้ำเราโอเค การทำเกษตรมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่าย และที่สำคัญที่สุดคือ การบริหารจัดการน้ำถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้การเกษตรค่อนข้างที่จะ ประสบความสำเร็จได้ดีกว่าที่ไม่มีเลยนะครับ ถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เจาะบาดาลถือว่าเป็นส่วนสำคัญครับพอเจาะบาดาลเสร็จปุ๊บการดึงน้ำขึ้นมานั่นแหละครับสำคัญที่สุดหลังจากนั้น เราก็จะมาบริหารจัดการน้ำครับขุดคลองไส้ไก่อันนี้ผมใช้มือขุดเลยครับขุด หลังจากนั้นก็ดูว่าการไหลของน้ำไปทางไหนเนี่ยครับก็จะไหลมาด้านนี้ แล้วมันก็จะเต็มร่องไปทางด้านนู้น เชื่อมต่อไปทางด้านนู้นครับ เห็นไหมครับกล้วย มันเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งนะครับแล้วมันก็กำลังออกปลีแบบนี้ นะครับความ ที่เรียกว่าความชื้นในดินมันควรที่จะสูงนะเพื่อที่จะให้ลูกกล้วยมันอุดมสมบูรณ์ครับนี่ มันก็ซึมครับมันก็เริ่มไหลไปทางด้านนี้เรื่อยๆครับไหลเป็นคลอง ไปฝั่งทางด้านนู้นเด็กๆมาครับลูกชายแล้วก็เพื่อนๆมาตกปลาเล่นกัน ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมยามเย็นครับที่สนุกสนานดึงเขาออกจากหน้าจอครับ ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องได้อะไรยังไงปลาตัวใหญ่ๆหรอกครับ แต่ว่าเห็นไหมครับเขาได้อยู่กับธรรมชาติเขาได้อยู่กับเพื่อนๆนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมต้องการ ตอบโจทย์แล้วนะครับ ผลผลิตก็คือสิ่งที่เราต้องการแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ ความสุขของครอบครัวและก็การพักผ่อนหย่อนใจถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้แพ้กันเลยครับ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งครับของ บริเวณโคกหนองนาของผมนะครับ กล้วยนี่เริ่มออกแล้วนะครับ ออกปลีเขียวยังเขียวอยู่นะครับ ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ พามาดูกันครับบรรยากาศยามเย็นๆเนี่ยครับน้ำก็จะไหลซึมไปในขณะที่ น้ำมันจะไหลลงบ่อเห็นไหมครับ มันก็จะเกิดการแผ่กระจายความชื้นไปบริเวณรอบ ให้กับต้นกล้วยให้กับต้นมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการขุด เป็นคลองไส้ไก่แบบนี้ครับเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งรอบบ่อครับ ก็ประมาณว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ท่อ PE เลยนะครับ ถ้า ในกรณีที่ เห็นแล้วว่ามันโอเคก็ไม่ต้องใช้ แต่ถ้าในกรณีที่มันไม่ได้ไหลไปส่วนไหนส่วนนั้น นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมาจัดการเพิ่มนะครับนี่อันนี้คือบ่อที่เรียกว่าเป็นบ่อด้านล่างครับ บ่อนี้จะเป็นบ่อปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมครับก็จะมีปลาดุกขึ้นมาบางส่วนนะลูกชายก็กำลังตกปลาเล่นอยู่ ทางด้านนู้นครับ เห็นไหมครับ กล้วยนี้สวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าหลักๆเลยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้า ก็จะได้หากล้วยอย่างอื่นนี่มาลงเพิ่มเข้าไปอีกอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็น หน้าแล้งครับแต่สวนของผมเห็นไหมครับต้นกล้วยช่วงฤดูแล้ง เขียวสวยนะครับ พามาดูกันก่อนหน้านี้วันสองวันที่ผ่านมาน้ำแห้งครับแต่ว่าตอนนี้เราเปิดน้ำใส่เข้าไป ก็เริ่มที่จะชื้นขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งแล้วนะครับ สำคัญที่สุดคือระบบน้ำครับถ้าเรามีระบบน้ำการเกษตรก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนี่น้ำเต็มแล้ว ก็จะเห็นปลาขึ้นมาบ๊อบๆแป๊บๆอยู่นะครับ เอาปลาดุกครับที่เลี้ยงในบ่อพลาสติกมาปล่อยในบ่อนี้แล้วก็จะมีพวกปลานิลปลาตะเพียนผสมผสานกันเข้าไปครับ นี่ครับข้างล่างก็จะปลูกมะพร้าวครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับก็ไปดูแบบมาจากสวนของคุณครูเอนะครับหรือว่าคุณครูศิรเชษฐ์สุขอ้มนะครับ ท่านได้ทำไว้นะครับการที่เราได้ไปเห็นสถานที่ต่างๆมันก็ทำให้เรามีมุมมองนะครับมีรูปแบบในการที่เราจะมาบริหารจัดการพื้นที่ของเราได้นะครับ เด็กๆเขาตกปลาเล่นกัน จริงๆมันก็ไม่ถูกไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับก็ฝึกเล่นกันถ้าเป็นปลาช่อนนะมันจะได้กินอยู่แต่นี่มันเป็นพวกปลานิลปลาตะเพียนครับปลากินพืช 2-3 ปีครับหลังจากนี้เดี๋ยวมะพร้าวก็จะโต นั่นนู่นนี่ก็จะเต็มขึ้นมานะครับ ก็คงจะเห็นผลผลิตที่มันเกิดขึ้น นะครับแต่ว่าในขณะที่เรารอในเรื่องของมะพร้าวอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะมีกล้วยครับก็ได้ ตัดกินไปแล้วนะครับและตรงนั้นก็ เริ่มที่กำลังจะออกลูกเดี๋ยวไม่นานก็คงจะ แก่แล้วก็จะสุกนะครับโอเคนะครับก็คลิปสั้นๆครับพามาดูบรรยากาศยามเย็นๆครับหลังจากที่ได้หลายคลิปเนี่ยได้ดูแต่บรรยากาศยามเช้าๆครับวันนี้กลับมาจากทำงานแล้วก็ได้มาไม่ค่ำเท่าไหร่ครับก็เลยได้มาถ่ายทอดบรรยากาศยามเย็นๆให้หลายๆท่านได้รับชมกันนะครับลูกชายพร้อมกับเพื่อนๆเขาก็มาเล่นกัน สวัสดียามเย็นๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ
พี่พรุ่งนี้เองมาเล่นด้วย